สบายดีสวัสดี พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่หักแพงเบิดสุขุสู่คน เบิดสมองสุบอนเด้อพี่น้องเด้อพบพ่อกับช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลิน คือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะเพิ่มเติมกับเข้ามาหาทาง อ่าพี่แหละน้องแดงน้องกึกเพิ่นเนาะ จักสิเจอบ่เจอดอกแต่มื้อนี้ ในล่าสุดนี่เจออ้ายเขาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ เจอบ่าวสโลเพิ่น เนาะ เจอบ่าวสโลได้มื้อนี้ รถจักรก็น่าจะเป็นรถจักรน้องเคยกับน้องสาวเขาละมั้งคันนี้ เนาะ อ่าเพราะว่าบ่าวสโลนี่ก็ ทางเฮานี่ก็อยากเจอโตนานเลยแหละพี่น้องเอ้ย เนาะ อยากเจอโตเพิ่นแต่หึงเลยแหละ แต่ว่ามื้อนี้ก็ได้มีโอกาสได้เจอกันเนาะ ที่จะไปถามชีวิตความเป็นอยู่เนาะว่า อ่าบ่าวสโลนี่ อ่าเพิ่นเป็นแนวใดลำบากส่ำใด เมื่อยส่ำใดเมื่อยกว่าหมู่บ่หรือว่าพอสู้ได้บ่หรือว่าสู้บ่ได้ เนาะตอนนี้ก็ ว่าเข้ามา เข้ามายังมาเยี่ยมมายามน้องเยี่ยมยามหลานบ่หรือว่าจังใด ไป เขากำลังลงมา อ่ากำลังลงมาเอา เอาน้องเขาอยู่หลุมพี่น้องเลยเนาะเพราะว่า ไอ้ บ่าวสโลมาพี่เนาะ มาพี่พี่มาพี่ยางมาพี่ บ่าวสโลมาพี่ให้เขากำลังลงมาเลยให้มันยืนถ่าอ้ายมันอยู่ฮะ
ไปทางใดนะ เออ เจอบ่าวสวนอีกมาแต่ใส่เนาะ
โอ้ยปอไก่ ตรงบ่โพนบ่ไกไปสำลักไกจะได้ปลา
นี่น่านั่งอยู่เนี่ย
มาพี่ยางมาพี่
ตรงบ่โพน
ตัดผมถึงแล้วบ่
เพิ่งแล้ว
ตัดผมใหม่เหรอเอาสบายดี
อ้าวสบายดี
เออดูดีกว่าเก่าเนาะตัดผม
สบายดี
อ้าวสบายดี
เออผม ตัดผมก็คือคนแน่เฮ้ย
บ่าวเราจำบ่ได้
จำบ่ได้แล้วเลี้ยวเข้ามา
เอาแม่นบ่บ่าวสโล
อืม
พอบ่แม่นบ่
นั่งกันก็ได้
ขี่ยังไงนี่ขี่หมูบ่หรือขี่คน
ขี่งัว
ที่งัวแล้ว
รถไผนี่นะ
รถน้องมาแต่น้องเบนมาแล้วเฮาขี่
เออก็เรียกว่ารถเจ้า
บ่แล้วเฮาบ่มี
บ่แม่นบ่
บ่แม่น
เงินมาเจอพอลุงหามาแล้วก็พอลุงหานะ สบายดี
มา
มันยังบ่ฮอดนะมั้ง
สีมาเพื่อนอีพอนี่
เออมาหาอีพ่อบ่
โดย
เอาสบายดีบ่สวน
อ้าวสบายดี
มาเวียกบ่
เอ่ยไล่ผู้ใหญ่ใจดีกับเปาเล่าพาเพิ่นสบายด
อ๋อสีบายดี
โดยโดย
ฮู้จักกันอยู่บ่นี่
เออโดยรู้จักกันอยู่
เออฮู้จักกันเนาะเอาคือฮู้จักกันบ้านเดียวกันซะบ่
บ้านเดียวกันเฮาก็ออกมาแต่ผีไปอยู่พุ่น
บ้านเดียวกันดิ
อ๋อไปอยู่
อ๋อ
ย้ายออกไปอยู่บ้านน้อยเนาะ
ฮู้จักกันเนาะ
บ้านน้อยหรือบ้านนะหรือบ้านใหญ่
เออ
อันนั้นอันนั้นบ้านน้อยอันนี้บ้านใหญ่บ้านเก่าแก่
เออบ้านเก่า
บ่ได้เห็นกันแต่เฮิงเนาะ
โดย เอา
เอ้าเป็นหยังคอน่ะคอเป็นอีหยัง
เฮากับ เอออันนี้ฮะ
ไปใช้ผูกคอนะบ่
ใส่
ของดีเรา
กำลังว่า กำลังว่าคือใส่สร้อยคอเส้นใหญ่แท้ซั่นดอก
<laughs> บ่ เฮาผูกผูก
ของดีบ่ ของกัน
ผูกกันพยาธิพะเยานี่แหละ
อืมมีพยาธินำบ่เดี๋ยวนี้
ก็ก็บ่ได้มีหยังหั้น
หากกันไว้เนาะ
โดยกันไว้
เออดีแหละกันดีกว่าแก้เขาว่าแม่นแหละ
อันนี้ก็เฮาก็บอกผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นแหละบ่าวลาวพาเพิ่น
บอกหยัง
ขอโทษขออภัยกับเอื้อยลายผู้ใหญ่ใจดีเฮาบ่าวสวนนี่ดาวน์รถเอามาขายตลาดน้อย ยังบ่ทันได้ไปยังบ่ทันได้มีเงินไปขายตลาด
อืม
อ๋อ
หาก็ได้เงินพันหนึ่งผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นซอยมาแต่ทางไทยซอยใส่เบานง
โอ
คือว่าเบานงมาเป็นมาให้เบาสุวรรณพันหนึ่งผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นลุงคูณ
้ เอ้า
ว่านนี่
คือมีเงินไปดาวน์โหลด
ดาวน์โหลดหาเงินเบาสวนไปรับจ้าง
อืมดาวน์มือหนึ่งแล้วบ่หรือมือสองรถน่ะ
มือมือหนึ่งโหลด
อืม
วันนี้ก็เบาสวนก็
จักจักล้านอันนะ
ก็เดือนล้านหาเบา
ผ่อนเดือนละล้านหา
โดย
อ๋อ
เดือนละล้านหา เบาสวนก็สิไปหาแบบ
เออเออเออ
สิแล่นตลาดน้อย
โดย
โอ
อันนี้ก็ขอโทษขออภัยบ่าวเด้อบ่าวเด้อเฮาก็มา
้
บ่บ่บ่เป็นหยัง
กระเทินว่าเห็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็อยู่ในนี้เฮาก็
แม่น
เฮาก็แวะ
เห็น ก็ต้องทักทายกันธรรมดาเนาะ
โดย
แต่คนรู้จักกัน
คนรู้จักกันหั้นน่ะคนเคยแบบ
การเฮ็ดกันบทบททักทายแหละมันสิเห็น
พึ่งพาอาศัยกัน
โดย
เพราะว่าโตบ่าวลาวนี่ก็เคยช่วยเหลือเพิ่น
เพิ่นสิว่าแนวนั้นแนวนี้เด้อบ่าวเด้อ
โตบ่าวลาวนี่เคยช่วยเหลือทั้งบ่าวสวนเพิ่นหั้นนะ
โดยเพิ่นแหละมาเอาเมียบ่าวสวนนี่
บ่าวสวนก็มีมารยาทได้เห็นเพิ่นก็ยังเข้ามาทักมาทายหั้นนะคือบางคนนี่โหสิเหยียบมันหัวไปพุ่นได้เบ้อเทะเลอะเทะเลอะใส่บางคนได้
โดย
อ่าโอเคเดี๋ยวว่างๆสิเข้าไปหาเด้อ
โดยโดย
เดี๋ยวสิเข้า
บ่าวสวนผมได้เงินพันหนึ่งมื้ออื่นบ่าวสวนสิได้ไปตลาดน้อยและ
โอ้ได้ทุนบ่
อืม
โดยบางเทื่อก็
<laughs>
ทุนตลาดน้อยพันหนึ่งก็ซื้อกระตาเนี่ยยังเหลือสี่แสนปลายสิได้บางเทื่อก็สิได้กำไรแต่ห้าสิบพันได้แต่น้ำมันนะมื้ออื่นสิบ่ได้เงินเก็บ
โอ้ โอ้แสดงว่า แสดงว่ายังบ่ได้ไปจักเทื่อแม่นบ่
โดย
สิเริ่มลงมือมื้ออื่น
โดย
อ๋อเอาๆ
ไปดาวมาจากมื้ออะไรนี่
ดาวมาสามมื้อนี่
อืมดาวมาสามมื้อ
อ่าดีแหละดีแหละรู้จักแบบว่าทำมาหากินเนาะมีช่องทางแล้วก็ขอให้เฮงๆรวยๆเนาะซื้อได้ขายหมานขายดิบขายดี
ขายดิบขายดี
โดย
เด้อให้ขายดิบขายดีอ่า
อันนี้ก็เห็นผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นมาแล้วคือพ่อเพิ่นแล้วก็แว่เฮาก็เพิ่นแหละเก็บไว้ชีวิตเฮานี่บ่าวเอ้ยนี่
แม่น <coughs>
เพิ่นแหละเก็บไว้ชีวิตเฮาแตะกี้ฮะ
เข้าใจบ่บ่าวสโล
บ่าวสโลนี่เฮาเฮาเพิ่นแหละเก็บไว้
บ่าวสโลน่ะฟังอยู่ไดฟังอยู่
ฟังแต่บ่เว้า
ฟังบ่เว้า
เพื่อนเฮาก็อยู่พุ่นและนี่คือว่าผู้ใหญ่ใจดีเฮือนพ่อเฮือนพ่อเฮือนแม่
อืมอืมอืมเห็นแล้วเห็นแล้วเออเอออ่าโอเค
อ่าโดย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆสิเข้าไปหาเด้อ
โดย
อ่าเอาโดยโดย
อักสิบ่เจอแล้วเนาะ
ขอบพระคุณหลาย
เอาสบายดีโชคดี
อักอักสิบ่ค่อยเจอเลย
ๆโดยเอาขอบพระคุณหลายๆบ่าวลาวพาเพลินกับผู้ใหญ่ใจดีเอ่ยไล่
โดยโดย บ่
โดยเลย
อ่ะให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งมั่นยืนมั่นยืน
บ่ โดย อ่าเอาเซ็นกัน
ผัวมีอันผัวภรรยาเพิ่นเด้ออยู่ดีมีแฮงสาธุ
เนาะ อ่าเซ็นกันเซ็นกัน
สาธุ
บ่เจอก็สิเจอลูกเจอเมียหั้นแหละเนาะ
อ่าก็สิเจอลูกเมียแหละแต่ว่าแต่ว่าเพิ่นน่ะสิบ่ค่อยเจอกันดอก
อืมแม่น ว้าย
บ่าวลาวมาซอยมาซอยข้าหน่อยนี่เด้อพันหนึ่งเด้อมื้อหน้าเด้อพอได้นะ
เพราะว่า
<laughs> มาซอยข้าหน่อยบ่าวสวนนี่เด้อโดย
<laughs> พอได้ทุนบ่ พอได้ทุน
มื้อหน้าเด้อ
บ่แน่ได้เหรอมีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น
อ่ะอ่ะ อัน
ส่ง
อ้าว
นี้เขาไปก่อนเด้อผู้ใหญ่
เข้ามาเนาะ
โดยโดยอ้าวสบายดีอ่ะสบายดี
ใจดีเพิ่นซอย เอาอยู่ดีมีแฮง
อ่าถ้ามีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นไปอุดหนุนเนาะบ่แน่ได้เฮ้ยผู้ใหญ่ใจดีนะเพิ่นไปอุดหนุนนั่นบ่าวสวนลุงห้าพี่น้องเอ้ย
ดาวน์โหลด
ดาวน์โหลดสิไปแล่นตลาดน้อย
ผ่อนเดือนละล้านเท่าใดก็ลืมเลย
เดือนละล้านห้า
เดือนละล้านห้าห่วยคันไว้ขายของบ่ได้นี่แย่เลย
แม่น
<laughs> มันบ่แม่นน้อยเด้อล้าน
บาสโลลองเบิ่งบ่
ลองนะ
เอาเดือนละล้านห้าบ่อยากลองบ่แล่นตลาดน้อย
บ่อยากลองบ่
อยากเล่นแล้วมันมันมีรถมันยาก
ดาวน์โหลดออกมาแล่นตลาด
เด้รถคันนี้เด้บ่ไหวบ่
หมดไว้แล้วนี่มันเก่าเลย
อย่ามันตายกลางทางบ่
อย่ามันตายตามทางเลยนะ
อืม <coughs>
เป็นได้แล้วล่ะบ่นานะ
แล้วแล้ว
อืม
อันน่ะบ่รถเพิ่นคันน่ะบ่
อืมรถออกจีนบ่หรือไทย
รอดอยู่บ่
รถจีน
จีนบ่น่ะ
จีน
โดย
เออ
บ่แม่นมาเลบ่
สิมาเลแหละส่วนมากเขาก็ว่ามาเลมาเลมาเลจีนหั้นแหละส่วนมากก็ดิมันสิเปลี่ยนจากว่ารถจีนเนี่ยนะสิแบบไปอ้างว่าเป็นมาเล
อืม
ที่จริงรถจีนไปผลิตอยู่มาเลเนี่ยนี่นะประมาณนั้นแหละ
งามอยู่บ่เขานาแซงจัน
งามธรรมดาแล้วเขา
ใส่พุยอยู่บ่
ใส่อยู่สอบหนึ่ง
อ๋อใส่สวบหนึ่ง
ไปเฮ็ดอยู่ไสก่อนหน้าน่ะ
ไก่ตืบอยู่
ใส่เติบอยู่
นองลำจันทน์
ทางรถไปฮอดอยู่บ่รถใหญ่ไปได้บ่
อ้าว
F
ได้แล้วเป็นยังบ่ได้
เอฟ ซี ว่าอยากให้ไปถ่ายเบิ่งแน่วะ
ได้อยู่ดอก
อยากเขาไป
เฮิงว่าได้สิไปนอนอยู่นาแซงน่ะ
ได้นอนนะไปมา
แล้วเลย
มันเร็ว
อืมไปจอบซื่อๆ
จอบซื้อเอาน้ำซื้อนะ
โอ้ไปจอบเอาน้ำแล้วก็มา
โดย
คือเดี๋ยวนี้บ่ได้ไปนอนแล้วเนาะ
ไม่ได้ไปนอน
ไปนอนแต่ช่วงดำบ่
โดย
เออบาดเกี่ยวพู้นแหล้วจังสิได้ไปนอนอีกเนาะ
โดย
ก็
หน้าจังให้กว่านาแซง
ประมาณสิบให้
สิบให้ดำก็จะคนบัด
หลายคนแล้วหลานน้องเบน
ร้านทางนาผู้บอก
โดย
ก็บ่ได้เห็นคือเก่าแล้วคันว่านั่นน่ะบ่ได้เห็นดอกบอนบ่าวสโลเพิ่นไปเฮ็ดนาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาพอแล้วเวียกเลยเด้
เห็นกันอยากเห็น <laughs> เห็นกันอยากไปเบิก
เห็นอยากไปเบิ่งก็อยากถ่ายคลิปก็เห็นแล้ว
ก็ไปนัดกันติล่ะมื้อใด
อ้าวมื้อใดเจ้าสิไปนะ
<laughs>
มื้ออื่นนี่แหละข้อยสิไป
อ้าวไปแล้วแล้วมื้ออื่นก็ไป
อืม
ว่างบ่มื้ออื่น
ว่างแล้ว
เอฟ ซี ก็อยากเห็นได้บ่บ่อนนั้นบ่าวสโลไปเฮ็ดเวียกหั้นนะว่ามันทุกข์มันยากจั่งใด
อืม
เมื่อยอยู่บ่ผู้เดียวนี่แล่นหน้าแล่นหลังอยู่
เอาธรรมดาแล้วเมื่อยแล้วว่ะ
เป็นเสาหลักครอบครัวเนาะ
โดย
เออกุ้มน้องกุ้มหลานนั่นนี่ เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
เลี้ยงหลานเลี้ยงเลี้ยงหลานเลี้ยงลูกเอ้ยเลี้ยงน้องเนาะ
ตลอดแล้งตลอดฝน รถคันนี้น่ะน้องให้เลยซั่นบ่หรือว่าแนวใด
บ่ได้ให้ได้คอยเคลียร์มือแล้วให้ขี่ซื่อๆแล้ว
เขาให้ขี่ซื่อๆอืมน้ำมันนี่เขาให้เติมเองบ่หรือเขาเติมให้
เขาเติมให้เลยคอยบ่มีเงินเลย
เอ อ
ใครอยู่น้องยังเติมให้อยู่เนาะ
อันนี้น้องสาวน้องเขยเนาะ
โดย
เขามีรถจักคัน
คันเดียวนั่นแล้วเราก็
อ้าว
ก็รถคันนี้ได้สิว่าขับไปหานางลอยอันที่ว่าไปขายหน่อไม้
อ้าวแม่นซะบ่
อ้าว
นึกว่าเขามีอีกคันหนึ่งต่างหากบ่แม่นนะ
บ่แม่นนะ
คันนี้แหละที่มาขับอยู่ประจำ
อื
คันนั้นนี่แหละ
ม
จำสีมันน่ะ
บักป้องนี่สบายดีป่าลุงแหละ
สบายดี
ห่วยมานั่งหันหลังกิน
เออปะไน เจอปะไนโนรเตตสังัดกัน
เมื่อนี้คือได้อยู่เฮือน
เอาบอกฟังความบ่เนี่ย
เอ้า มันมานำลุงเด้
นี่สบไปไปนั่นสบ
โดย
หากก็ไปนำ
หากไป
ดำนาแล้วแล้วจั่งไป
แล้วแล้วดำนาแล้วจังไป คือว่าไปดำนาน้ำ
เราบ่ไปนะคอยไปเอาซองเถือแล้วเราบ่ไปเลย
โอ้จะมาเอาสองเถื่อแล้ว
อืม
โดย
เป็นได้จังบ่ไปปอง
บ่ไปเราว่ามันเมื่อยเฮ็ดเวียกบ่ได้น้อยมันว่า
มันแดดบ่หรือว่าแนวใด
มาตักน้ำมันแล้วมันเมื่อยเฮ็ดเวียกบ่ได้
เด็กน้อยเนาะ
โดย
แนวแนวใดกับเด็กน้อย ถ้ามันบ่สู้แน่ก็แล้วโลดแหละ คือเห็นนั่น ว่าใน อาสาพรวิไลไปเอาแหสิไปตึกอยู่ไสน่ะ
ตึกอยู่หน้าหมดแล้ว
หรือว่าจะกระสวงหน้าบ่เนี่ยนะ
โดย
หน้าสายบอนเขาอันน้องแดงน้องกึกไว้พุ
โดย
ไปตึกในไสในนาน่ะ
เอาอยู่นองสะเอาอยู่เถียงอันนี้มีแล้ว
เอามันมีหวยเลย
มีน้องไผอะน่ะ
นองคอยนี่แหละ
เออมีปลาบ่ในหนองน่ะ
มีแล้วปลาขอปลาดุกมันขึ้นเองนะ
เอ อ สรุปมื้อนี้คือมานอนอยู่นี่เนาะ
โดย
ยังบ่ได้เมื่อบ่
บ่
มื้อใดสิเมื่อน้องเบน
ก็คือมื้ออื่นมาแล้วจังได้ไป
อืม
ไปออกทานกับพุ่นอีกนะก็
อืมอืม บ่เห็นเนาะพวกนั้นใส่บ่อยู่
บ่อยู่บ่
สิไปตึกปลาว่าซั่น
ว่า
<coughs> ก็คือบ่าวสะโลนี่ก็มีแบบ อ่าผู้ใหญ่ใจดีหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะมีน้ำจิตน้ำใจ อ่า ตอน มื้อนั่นแหละที่ว่าฝากเงินมาให้
น้องแดง
น้องแดง
แต่ว่าบ่าวสโลบ่อยู่
บ่าวสะโลบ่อยู่
ก็เลยยังบ่ได้ให้เนาะ
ให้แต่น้องแดงมื้อนั้นน่ะเลยบ่ได้ให้บ่าวสะโล
เบิดแล้วบ่น้ำหนองเจ้า
มันหมดแล้วมันซื้อส่งแล้วมันว่า
ถามอยู่บ่ โอ้ไปซื้อส่งแล้ว
ซื้อเฮิงอะไร
สองสามมื้อแล้วแล้วมันซื้อ
สองสามมื้อ
เออ
แสดงว่าสองมื้อขึ้นหลังนี่แหละเขาบ่ได้มา
อืม ซื้อส่งไปแล้ว
โดย
ไปซื้อใช่นะ
อยู่เมืองซอน
อืมใครพาไป
อ้าวไผพาไป
นี่เด้มิกนี่
เออ
อ๋อ เขาคือมีรถ
เราย่างเอา
ว้าวไป
มันย่างเอาได้มันมีรถได้ควายมา
ย่างลาดไปทางใดเดี๋ยวนี้
นี่เด้รัดอันนี้
เขาเขาแน่นอนเลย
คือจิโหดแท้พากันย่างไปเมืองชนพู้ติ
ย่างแล้วท่ามึงลำบากนี่มันคือ
แม่นซะบ่
ใกล้ๆเขา
เออ
มันไม่ได้ใกล้ทางโยนานี่ใกล้
เจ้าลัดไปดิเขาเจ้า เขาเจ้าบ่โค้งไปเนาะ
เลย
แต่มีทางลัด
<laughs>
เอ
เออ
อ
มีทางลัดได้เนาะ
มีทางลัดลัดป่านี่เด้มันซื่อไปพุ่นแหละ
อืม
ป่
อืม
ไปแต่เช้าๆมันก็ฮอด
า
สมัยเฮาเลยแต่ยังน้อยพุ่นเลยนี่เนาะ
แล้วมันไม่ได้ไกลปานใด
พากันย่างไปเมืองชน
บ่ย่าง
อืม
เขาเจ้าเราซื้อข้าว
พ่อค้ามาค้ามนี่คือสิตำกันอยู่เนาะแถวนี้เนาะ
จะจำบ่ได้
จัก อันนั้นก็แม่นมะขามเฮือนบ่นะก็ดี
มื้อเลย อ่ะ
จักเลยแม่นบ่
ที่เขียวแห้ง
เข้าใจอยู่บ่ อ่าเดี๋ยวสิเอาเงินให้เพิ่นเนาะอันนี้คือ แม่ฮัก ทางน้องแดงเพิ่น
บอกน้องกันนี่
อืม
เจ้าน้องกันนี่เสียงดังเลย
แม่ฮักทางน้องแดง
มันจะมีแต่ยังยังไกลบ่
<coughs> ฝากเงินมาแบบว่าให้กำลังใจเนาะ อ่าบ่าวสโลแล้วก็น้องแดงตอนนั้นว่าให้คนละห้าร้อย อ่า และ
ที่แรกว่าสิซื้อแบะนั่นเหรอ
แม่นที่แรกก็ ว่าสิซื้อแบะหักจังได๋นะดอกแบะก็ดิเพิ่นว่าสิซื้อแบะให้น้องแดงได้
โดย
หักจังได๋ครับเพราะว่าเขาอยากได้รถไถบาดนี้
ถามเราดู ถามเราดู
แบะน่ะบ่อยากได้น้องแดงเพราะว่า
เราจะได้รถโดย
อยากได้รถไถ รถไถมันบัดแพงบาดนี่ รถไถบักคันละ
ถามเราดูเราหูอยู่บ่ค่ารถค่าค่ารถไถ
สามหมื่นเก้า สามหมื่นเก้า สี่หมื่นเอ็ดพู้น
ค่ารถไถ
บาดนี้เราอยากให้อาแบะไปเลี้ยงก่อนให้มันออกแม่แพร่ลูกก่อน
โดย
อืมพอได้
ปีหนึ่งมันก็ได้แล้วบ่แม่นมันได้สามเถื่อผู้บ่แบน
พอได้อ่าขายไว้ อ่า
โอ้ย
ซื้อนั่นซื้อนี่เวลาจำเป็นหั้นนะ
เวลาจำเป็นนี่พ่อนั่นได้ได้
คือ
เอาไว้ขายได้ได้
เอาง่ายๆซะเฮาแบบว่าเอาทุนไว้ก่อน เขาเรียกว่าต่อทุนไว้ก่อน
เพิ่มทุน
นั่นนะ คิดไว้ในได้บาสโล
โดย
แต่โดยอย่างเดียว
ความคิดเจ้า
แนวนั้นก็ได้
สิเอาเงินให้ก่อน
เราให้มาถาม <laughs>
สรุปนี่เข้ามานี่ฮู้อยู่บ่ว่าข้อย ให้มาหาข้อย บ่
จักแล้วบ่ฮู้
ว่าข้อยอยากเจอโตนี่มีคนบอกอยู่ น้องสาวน่ะบอกอยู่บ่
มีอยู่น้องน้องสาวนะบอก
บอกอยู่บ่
โดย
เออที่แล้วให้โทรหาผู้ใดโทรตามโทรหาผู้ใด หากบ่มี
เจ้าก็เอาเบอร์ไว้ติ
บ่มีเบอร์
เอาเบอร์ไว้ เพื่อว่าจะโทรหาง่าย
มีบ่เบอร์โทรน่ะ
อีเด้อเบอร์เบอร์ใหม่บ่ จดเอาไว้โลดพอยังสั่งเบ็ด
โทรศัพท์นะ
โดย
เครื่องใดนั่นตั้งโต๊ะนะบ่
ตั้งโต๊ะอันนี้
เบอร์เก่าบ่หรือเบอร์ใหม่
มันตายเลย เบอร์ไม้ค่อยเปลี่ยนใหม่เลยจดเอาไว้ในนี้มีพี่สาวเขา
อ๋อ
บ่แม่นอยู่กัน
อยู่เพื่อนเขา
คือนะบ่เพื่อนใหม่บ่น้องสาวเจ้าบ่
อ๋อแล้วอันเบอร์ทางห้างแล้วนั่นน่ะ
เฮ็ดมาเบอร์โทรฮะ
อืม
จะจดเอาไว้จะหน่อยค่อยเอาเมื่อไร
จดเบอร์ไผเบอร์ข่อยนะ
เบอร์เจ้านั่น
เอ้าเจ้าก็บ่มีติ
มีสากแบตเอาไว้อยู่เพื่อนเขาเลย
บักกึกับบักแดงไปนา จะกินหยังอยู่หยังนะ
คันมาเฮามาซะก็สิบ่เจอคือกันเลย
อืม นี่ก็สิไปคือกัน
อือสิไปคือกันถ้าเอาแฮซื่อ
เอา
สบายดี มีดีมีแหงเด้อใจละลาย
ขอบใจเด้อ เออ
ๆสบายดีแล้ว
ว่าสบายดีขอบใจเด้อสิ
เราลืมแล้วบ่จ๊ะ
ลืมแล้วอย่างเลย
เจ้าไปเห็นหยังเงินนี่
ฮะ
สิถาม
ไม่ได้เห็นยังเอาไว้ใช้น้ำมันรถนั่นแหละ
ไว้จะใส่น้ำมันรถ
โดย
เดี๋ยวบ่ได้ซื้ออยู่ซื้อกินบ่
ซื้อแล้วเถอะมีแนวกินซื้อ
เอาอีกแล้วบาทนี่ ซื้ออยู่ซื้อกินแหน่แล้วเคยสิซื้อแต่น้ำมันเติมรถบ่ว่าดอก
ไว้แต่ ห่วย เที่ยวไปเที่ยวมาเด้เนาะ
เที่ยวไปเที่ยวมาดิมันไกลดิ
ต้องใส่น้ำมันเด้
เพื่อรถล้างอีกยันแต่
เติมนี่เท่าไรนี่ ไปกลับ
ประมาณห้าสิบ
ไปกลับหาสิบเนาะ
โดย
สองเถื่อไปก็แสนหนึ่งเลยดิ
บ่น้ำมันแถวนี้มันเบิดแพงนะ
แพงนะน้ำมันเท่านี้ลิตรสหก
เขาขายใส่ขวดแล้ววะ
โดย
เราต้องไปเวลาเราไปแล้วเราไปเติมอยู่ปั๊ม มันจะคิดได้หลายนี่ คัดคือว่าเนาะเติมหลายบ่มีเงินเนาะ
ไปทางใดไปนาแซงนี่
ไปอยู่ทางมันถวดนี่ดิ
เขาบ้านทวด
โดย
อื
อ่า
อฮึ
และออกใส่บ้าน
บัตรถวดเลย
ลำจันเลยวันนี้
น้องลำจัน บ่ได้ไปฮอดแถวดงลิงบ่ได้ขวมครัวเซอยู่
บริความดอกโอเค
โอ้ก็แสดงว่าบ่ได้ขวมครัวเซไปทางดงลิงเนาะ
โดย
อยู่
อยู่แถวดงลิงบ่
แม่นั่นแหละ
อยู่อยู่ภาคครัวเซมาทางบ้านนั้น อ่าซ้ำเก็ตซ้ำเก็ตนั่นแม่นบ่น้องลำจันทางนี้
แม่ ทางนี้แหละ
บ่อนเฮ็ดนาแซงนี่ขึ้นกับบ้านน้องลำจันเลยแม่นบ่
โดย
อ๋อ
มันมันติดทางบ่
มันไม่ได้ติดทับทางมันไกลทางหน่อยนึง
หักแต่ว่ามันมีทางเขาเนาะ
แม่
ใกล้บ้านน้องลำจันอยู่บ่
โดยไกลเต้
ไกลจัง
คืออ่ะมันใกล้ทางดำอยู่บ่คือเราไปฮอดทางดำน่ะเลี้ยวเห็นแล้วบ่หน้าบ่อนเฮ็ด
เหลียวเห็น ไกลทางดำหน่อยหนึ่ง
อืม เลี้ยวเห็นเนาะ
โดย
หน้าไผอยู่หันนะ
นาเขาแล้วขอเฮ็ดนำเขา
หน้า เออก็เรียกว่าหน้าเอื้อยเจ้าหน้า
บ่
หน้าอยู่หั่นน่ะไปเฮ็ดกูปีแม่นบ่
พี่น้อง หาไปเฮ็ดอันนี้แหละ
อ๋อหักไปเฮ็ดปีแรก
โดย
เกี่ยว
น้ำนี่เขาขึ้นมาแต่ไสน้ำ
น้ำใส่แล้วโดดเอาขึ้น เขาได้เอาขึ้นนะ
น้ำเซตัวนี้บ่หรือว่าน้ำมัน
น้ำเซดงลิงนี่เด้
ซุย
โอ
นี่บ่ซุย้บ่
เพราะ
บ่นะน้ำทะเลซื่อ
เพราะว่าอยู่หนองน้ำจันทน์มันสิมีแบบบักบ่อนหนึ่งเด้
แม่น
ทางออกไปทางนั้นเด้ บักใหญ่ๆนะบ่ได้เฮ็ดน้ำตัวนั้นแม่นบ่
แม่นอยู่ดอก น้ำเท่านั้นแล้วเห็น
อ๋อ
เขาเก็บเงินนะ
บักหรือว่าอ่างเก็บน้ำตัวนั้นน่ะ
ตัวใดซุยนะ
บ่ทางนั้นน่ะ ทางออกไปทางนั้นเด้ ออกไปขึ้นไปบ้านหนองลำจันทน์สิออกไปใส่ บ้านลักเล็กสิออกไปทางดงเห็นตัวนั้นเด้
อืม
แม่นอยู่ดอก
เจ้าเห็นแล้วว่าน้ำเนาะหนองใหญ่ๆตัวนั้นน่ะ
เห็น
เออแหละมันเป็น
น้ำ น้ำเพลงอะนะ
เออมันเป็นค่ายเขื่อนเขื่อนนั่นแหละอ่างเก็บน้ำนั่นนี่
โดย
บ่ได้เฮ็ดตัวนั้นแม่นบ่น้ำน่ะ
โดย
คันว่าเฮ็ดน้ำเซ
เฮ็ดน้ำเซด้าน
เซดงลิงนี่ เขาเอิ้นเซจำพรนี่ล่ะวะ ก็เช่นเดียวกันนั่นแหละเซจำพรน่ะเซดงลิงน่ะ
แม่นวะ
เสียเงินบ่
เสียเงินเด้อนะ
เวลาเข้าน้ำเนาะ
เวลาเข้าน้ำนานี่เสียเงินประมาณ
เขาบ่ได้มีของบ่
มีแล้วคลองเขาเฮ็ดคลองที่ดินนะ
บ่ได้ว่าอันแบบนั้นเขาเลยนะ
อืม
แม่นเขาเทปูนเขาบ่ได้เทปูนนั่นน่ะ
มันมีของนะ โอ้
เว้าเรื่องแบะคือกัน แบะนี่ คือผู้ใหญ่ใจดีผู้ที่เพิ่นเมตตาน้องแดงนั่นแหละ อ่าเพิ่นฮักเพิ่นแพง อย่างกับลูกเพิ่นคนหนึ่ง เพิ่นอยากซื้อไว้ให้เป็น อ่าของขวัญน้องแดงอย่างประมาณนี้นะ เด้อแต่อ้ายน้องก็เบิ่งนำกันนั่นแหละเพราะว่ามีหยังมันก็ต้องจุนเจือกันนั่นแหละซุมเจ้า
โดย
พอยังอยู่นำกันหั้นนะ
อยู่อยู่แล้วก็แล้วบ่มีลูกมีเต้า
แต่ แต่ก็ยังบ่ฮู้พี่น้องเพราะว่ายังบ่ทันได้แบะน่ะก็จักแนวใด ต้องถามเพิ่น เอ่อผู้ใหญ่เพิ่นอีกทีหนึ่งก่อน
สิเอาแนวใด
เพราะว่าน้องแดงมื้อน่ะเพราะว่า
บ่เอา
บ่เอาแล้วอยากได้รถไถเพราะว่า คันว่า น้องแดงอยากได้รถไถนี่ หนึ่งมา ให้มันพยายามอาบน้ำเด้อ
โดย
ซักเสื้อผ้า คันคือผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นบอกแนวใดแลเฮ็ดตามแนวนั้นคันอยากได้ คันเจ้าบ่เฮ็ด
เสื้อผ้าให้ซัก
บ่ได้ คันเจ้ายังเฮ็ดโตคือเก่าขี้คร้านน้ำก็บ่อยากอาบมันบ่ได้ดอกว่าสิบ่มีผู้ซื้อให้ดอก
ต้องสะอาดแล้วจังให้สะอาด
อืม อย่าให้สะอาด
อันนี้แล้วบอกหามน้ำสามสี่มื้อมายังเสือตัวเก่าอยู่น้ำก็บ่อาบบัด
น้ำก็มาอาบเฮาบอกแล้วเด้เช้านี้ก็คืนนี้ก็ยังบอกเลย
แม่น เจ้าเป็นอ้ายแล้วบอก
ให้อาบ พอแล้วบอกให้อาบ
ให้บอกแต่ว่า
แล้วยังบ่อาบอีกคอยคาเลยมัน
ฮะ
อืม
ขนาดอ้ายบอกให้อาบยังบ่อาบ
ยังบ่อาบ
พวกนี้ต้องใช้มาตรการเด็ดขาด ใส่กฎทหาร
แม่น
หากหมอกึกนี่ได้สิไปสะอาบให้
คนเด้โบยให้อาบให้
โบดอาบให้
เนาะ
ถามน้องแดงว่ามันอาบเองมัน
อาบอาบ
มันบ่อาบดอกเองมันมันอาบบ่เป็นดอกแต่เฮานั่นแหล้วอาบให้
อ่า
บ่เวลาเจ้าบ่อยู่หั่นใด
มันบ่จักดอก เวลาเฮาอยู่
เอาอาบสงสัยพาไปต้นน้ำห้วยหั่นบ่จัก
อาบให้
อืม
น้ำห้วยก็อาบได้
แบบว่ามันคือมันบ่ได้หกเลยหยังนะ
บ่นะ
บางทีก็จะบ่ได้อาบหลายกว่าไปเบิ่ง
มันบ่ได้อาบ
นั่นแหละ
นี่เฮาบอกมันให้มันอาบให้
เฮ็ดหยังจะอยู่น้องเบนเดี๋ยวนี้นำน้องสาวน่ะ
โอ้เฮ็ดทานเลยอยู่หั่นก็ได้บ่ได้อยู่ซื่อๆเฮ็ดทานเผาถ่านนะ
เฮ็ดถ่าน โอ้เผาถ่านขาย
ตัดถ่านขายพอได้ ซื้อโพย
ขวดเทื่อหนึ่งได้จักสอบถ่านน่ะ
ประมาณได้ดอกประมาณ ร้อยซอบตั้งเทื่อสองเตา
โอ้
เตาละห้าสิบห้าสิบนะ
เฮ็ดลายเด้ซะ เตาใหญ่ได้
ปาด
เตาใหญ่เติบ
ใหญ่เลย
อันนี้คือ พวกพ่อค้าเขาไปเอาฮอดที่เลยแม่นบ่
ไปขาย
ไปขายอีก
โดย
ไปขายมันก็ได้ราคากว่าดี
แกสรุปไทยไปขายบ่
โดย
มันก็สิได้อยู่
ไผไปขายน้องเคยบ่หรือว่า
น้องเคยแล้วพร้อมไปกับเราแล้วไปขายอยู่น้องลำจันนี่
เออ ไปนำกันอีก
โดย
อืม
เออน้องเคยอยู่น้องลำจัน
บ่นอยู่น้องเบนพุ่น
เทื่อหนึ่งน่ะแกไปได้จักสอบ
น้องจัน ห้าสิบเป็นเธอเขาเราถือร้อยสอบแล้วนะ
โอ้เอาไปร้อยเลย
เวทครับ โดย
เบิดบ่
หมดอะไรทางใหญ่
จะ
ทาง
เออ
บ่เห็นติรถไถก็ทางนั้นนะ
ยาวนะ
เบิด
เขาเฮ็ดแก่ท่า
ไปขายนี่
ได้ได้สอบเท่าใด
จัก มื้อจังเบิด จักชั่วโมงกะว่า
ประมาณผิดมันก็หมดแล้วแล
เอ้
ว
อ
ว่ามันไปส่งแม่ค้าอันนั้นมันนะบ่ในเมืองมั้ง
เขาเอาลายดิ เธอเขาเอาลายเธอสิบสอบสาวสอบ
อืม ขาประจำแน่นี่เนาะ
โดย
อืมก็ดีแหละมีขาประจำเด้
ได้สอบเท่าใดไปขายอยู่
สอบสาว
เอาไปส่งเองได้สอบเช้าเนาะ
โดย
เอามาเอาเขามาเอาทั้งที่สิบแปด
ธรรมดาแหละครับ อ่า
ไม่ได้ลื่นไปปานใดนะ
อ้าโธ่
ไม่ได้ลื่นในเรือเด้ เอามาไล่การน้ำมันน้ำมันให้อีก
แม่น
อืม คันมาคิดแล้วคันว่าได้จักสอบละสะสองเขาสามบอกว่าเออใช่ไหม
นี่ได้เอาบักปองนี่ไปแบกกระสอบถ่านนำ
บอกปองให้บ่ไปบ่อยากไปมันนะมันขี้คร้านนะ
ปอง สอบได้แบกได้บ่กระสอบถ่าน
มันได้ดอกเบกกระสอบฮะ
เอ้าแบกกระสอบถ่านขายเด้
ได้ดอก
เออ
พามันเร็วไป
สมมุติ
โยกมันไป
สมมุติจ้างเด้สะลุงกับมันละบ่าวจ้างไปนำไปแบกกระสอบถ่านเที่ยวละห้าสิบพันห้าสิบพันนั่นน่ะ
อืม ดีกว่าอยู่ซื่อๆ
นี่ก็อยู่ซื่อๆได้เด้มื้อละห้าสิบไปขายถ่าน
บัตรเติมเงิน
เออ บัตรเติมเงิน
คือสิบ่อยากได้หยังดอกอันนี้นะบัตรเติมเงินเด็กน้อยทำ
มาเติมเงินนั่นแล้ว
อ่า มันจะบัตรเติมเงินไหนเติมโทรศัพท์
อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะมันก็ยืดก็ยาวแหละก็สิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้แหละมีแต่ให้บ่าวสโลเพิ่นขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อเพิ่นอยู่ประเทศฟินแลนด์อยู่ประเทศฟินแลนด์ได
ประเทศฟินแลนด์บ่
แม่นเคยได้ยินอยู่บ่ประเทศฟินแลนด์
บ่ได้ยินได้เฮานะ
นี่แหละจำไว้เด้อประเทศฟินแลนด์อ้าวนมมือขึ้นขอบคุณเพิ่นให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
บ่ได้ไปไส ขอบคุณอยู่ดีมีแฮงเด้อเมาลาให้คิดไปไผของไผให้ได้ของไผให้
ไปฮอดบ่าวลาว
โดยเอาบ่าวลาวเป็นสะพานบุญให้เนาะ
มีให้อายุมันยืนเด้อ
เออ
อืม
ให้ร่ำให้รวยไปไสก็ให้ตลอดปลอดภัยเด้อนะ
อ่าผู้หลักผู้ใหญ่คือกัน
ต้องบอกแล้วผู้หลักผู้ใหญ่
อืมบัดนี้เว้าแนวนี้เด้อ
ว่าไปได้
ขอบ
เจ้าต้องสอนก่อน
ขอบบุญขอบคุณเด้อผู้ใหญ่ใจดีเด้อที่มีความเมตตาสงสารน้องแบบนี้นะเว้าไปแบบนี้นะ
ผู้ใหญ่ใจดี
ขอบคุณขอบคุณเด้อสงสารผู้ใหญ่ใจดี
ผู้ใหญ่ใจดี ทางประเทศฟินแลนด์
น้องประเทศฟินแลนด์
ให้อยู่ดีมีแฮง
ให้อยู่ดีมีแฮง
อ่า
อายุมันยืนเด้อ
เออว่าไปส่ำนั้นแหละ
ให้ร่ำให้รวย
ให้ร่ำให้รวยดีบ่ดีอาจสิได้รถไถนำเพิ่นก็มีได้แต่แบะเพิ่นก็ยังสิซื้อให้แหละ
เด็กบุญบ่
อืมแล้วแต่บุญวาสนา
บุญวาสนา
อ่ะสบายดีบ่าวสโล
อ้าวสบายดีอยู่ดีมีแฮงเด้อ
โดยสบายดีป๋องเออ